ลองมาชมเหรียญของ พ่อท่านเขียนนะครับแห่งเขา คิชกูฏนะครับ เป็นเหรียญที่ ท่านสร้างขึ้นในวาระครบรอบหกสิบปี อ่าก็ถือว่าเป็น อีกเหรียญหนึ่งที่ คน ต้องการที่อยากจะ ได้มาไว้บูชานะครับสร้างในปีพศสองพัน ห้าร้อย สามสิบสามนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเขาคิชกูฏนะครับ ก็ท่านเป็น รูปแรกนะครับที่ ขึ้น ไปสร้าง อยู่บนเขาจนได้รับ ความนิยมมาถึงปัจจุบันนี้นะครับก็มีเหรียญที่ท่านทำเอาไว้ สำหรับผมเองผมมีเพียงรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ก็ค่อนข้างว่าเป็น ยุค ต้นๆนะครับค่อนข้างจะหายากเช่นเดียวกัน ก็ถือโอกาสนี้นำมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับเพราะบางท่าน ที่ อยากจะแสวงหานะครับ แต่ก่อนนี่เป็นชื่อว่า วัดกระทิงนะครับ จะสังเกตได้ว่าแต่ก่อนนี่ เขาคิชกูฏนะในปัจจุบันนี้ แรก เริ่มเดิมที เป็นชื่อวัดก็คือวัดกระทิง แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาเปลี่ยน มาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ อยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามา ชมได้รับ ความหลากหลาย ในการ ที่เราจะเช่าบูชาวัตถุมงคล เอาเฉพาะรุ่นที่ได้รับความนิยมหรือเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นรุ่นที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับใน บรรดาเหรียญของหลวงพ่อหรือพ่อท่านเขียนแห่ง เขาคิชกูฏนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ นำมาให้เพื่อนๆที่เป็นญาติธรรม ได้ชมกัน ซึ่งจะพยายามหา พระเกจิต่างๆนะครับซึ่ง เท่าที่ผมมีอยู่ นำมาให้ท่านได้ชมกัน และโดยส่วนใหญ่ พระที่นำมาให้ท่านชมนี้เป็นพระที่ ผมเอง ก็ได้จับกระแสพุทธคุณ เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับล้วนมีกระแสพุทธคุณ เป็นของท่านจึงนำมาแสดงให้ บรรดาเพื่อนๆได้ชม ถ้าองค์ไหนหรือเหรียญไหนไม่มีพุทธคุณ ผมก็จะไม่นำมา ให้เพื่อนๆได้ชมเพราะนั้นถือผมถือว่าเป็นพระที่ ไม่ได้ ผ่านการปลุกเสกนะครับแม้จะมี ตำหนิ ถูกต้องทุกอย่าง แต่เป็นพระที่ ไม่ได้เข้าวิธีในการปลุกเสกก็จะไม่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ถือโอกาสนี้ว่า บรรดาที่เริ่มเข้ามาติดตาม ก็จะได้รู้ว่าวัตถุมงคลต่างๆที่ผมนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมนี้ล้วนเป็น วัตถุมงคลที่มีพุทธคุณ ขององค์หลวงพ่อท่านหรือองค์ของเกจิต่างๆตาม ที่เป็นของท่านโดยตรงนะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ถือโอกาสนำมาฝาก เพื่อนๆนะครับ ซึ่งพ่อท่านเขียนผมก็จะมีอยู่แค่เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้